Hi ชาวธนู แม่โมซาร่ามาแล้วจ้า ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาตัวตัวกายตัวทางตัวทางนะ ขอให้เงินเต็มถุงเต็มถัง ล้นท้นปรี่ใน 2021 นี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวากันดีกว่าว่าสำหรับชาวธนูที่มีคนคุย ดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวธนูนะคะ ใบแรก King of Pentacles เหมือนกับว่าคุณกับเขาจะมีปัญหากันนะ เช็คต่อ The Hierophant น่าจะมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์ด้วยสิ จริงด้วย 3ไม้เท้า คุณธนูกำลังเจอมือที่3เข้ามาแทรกนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งคุณธนูหรือฝั่งคนที่คุณดิวอยู่ด้วย 2เหรียญ มีใครบางคนต้องตัดใจหรือตัดสินใจ คนคนหนึ่งอาจจะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไป อีกคนอาจจะตัดสินใจว่าจะเลือกใครกับใครนะคะ The Moon ตัดสินใจไม่ได้ด้วย กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไปไม่เป็นนะ 7ถ้วย มีใครบางคนบริหารเสน่ห์ แอบไป มีกิ๊ก แอบไปมีคนอื่นนอกใจนะจ๊ะ Death อาจจะตัดสินใจที่แม่มดบอกว่ามีการจบกับอะไรกับใครนะคะ The World มีการเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูแน่นอนนะคะ ในลูป EP 34 ต้นกุมภาตรุษจีนนี้แน่นอนนะจ๊ะ เอาล่ะ แม่มดSARAHจะขอเปิดพลังงานขยายพลังงานต่อ ขอสำหรับนี่สักใบแล้วกัน 7ดาบ มีใครบางคน ลับหลังนะคะ แอบไปทำอะไรลับหลัง Two of Cups มีคนไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น มีคนนอกใจนะคะ Transformation ใบนี้จะคล้ายๆ The World คือมีการเปลี่ยนแปลงใน relationship ระหว่างคุณกับเขาแน่นอนนะคะ Six of Coins มีการมาของใครบางคนด้วยธุรกิจนำพามาเจอกันนะ หรืออาจจะมีการเจรจาต่อรองนะคะ อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการ หาจุดลงตัวระหว่างคุณกับเขานะ คือสิ่งเนี้ยคุณธนูอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ซะเองก็ได้ หรือคนของคุณนั่นแหละที่เป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วอาจไปมีคนอื่น หรือคุณธนูมีแฟนอยู่แล้ว แล้วไปบริหารเสน่ห์แอบไปมีกิ๊กก็ได้นะคะ พลังงานจะทรงประมาณว่ามากกว่า2คนในความสัมพันธ์ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะจ๊ะ แม่มดจะขอขยายพลังงานต่อ Soulmate คุณรักคนคนนี้มากอะนะ และคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ แต่กลับกลายเป็นว่า เขากลับทำร้ายคุณนะ Calling your soulmate คุณคาดหวังที่จะได้เจอ คนที่เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะคะ และยังคงไม่ได้หมดหวังนะ Romantic feeling คือคนที่คุณ คุยมานะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่าเขาคือคนที่ใช่ แต่ในทางกลับกันเขากลับมีใครบางคนในด้านมืดนะคะ นี่คือพลังงานของชาวธนูที่ค่อนข้างจะอันตรายทีเดียวนะสำหรับคนที่เจอพลังงานแบบนี้อยู่ น่าจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างใน EP 34 ต้นกุมภาพันธ์ 64 นี้แน่นอนนะคะ ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้ว่าเขาอะไรยังไง เขาคิดอะไร แล้วเขามีเจตนาอะไร แล้วเขาจะตัดสินใจยังไงนะคะ สำหรับคนที่เป็นชาวสองและดีลกับชาวธนูอยู่ อยากรู้ว่าด้านมืดของชาวธนูคิดยังไงนะคะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะ ติดต่อ inbox มาทางเพจแม่มดSARAHหรือ ID Line ด้านบนนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่ได้ วัวตายควายล้มหลายร้อยรีวิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรีวิวใน EP 33.1 ที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณสำหรับ 8,900 คนที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณ 85,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณสำหรับทุกรีวิว ทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์นะคะ ทุกไลค์นะคะยังไงเราเจอกันในไลฟ์วันศุกร์ที่ 12 กุมภานะ 2 ทุ่มตรงนะคะ ทั้งทางเพจแม่มดSARAHและทางช่อง YouTube แม่มดSARAHพร้อมกันเลยนะคะ แม่ว่าจะถามครูบาอาจารย์ให้สำหรับชาวธนูที่มีคนคุยนะว่าจะอะไรอย่างไรยังไงนะคะ ในลูป EP 34 นี้ มีปากเสียงกันแน่นอนนะคะ เรื่องมีใครบางคนนอกใจนะ มีใครบางคนปิดบังซ่อนเร้น มีใครบางคนแอบไปบริหารเสน่ห์ มีกุ๊กกิ๊กกักนะจ๊ะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวธนูนะคะ ที่มีคนคุย ทีนี้แม่มดจะขอเช็คพลังงานของชาวธนูที่โสดนะคะ ซินเจียยุ่ยซินี่โคชาย อังเปาตุตุไกตัวทางตัวทางนะ ยังไงขอให้เงินเต็มถุงเต็มถังล้นท้นปรี่ใน 2021 นี้สำหรับชาวธนูที่โสดนะจ๊ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูที่โสดนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวา 1ถ้วย มีคนมาขายขนมจีบให้ชาวธนูที่โสดเหรอ เช็คต่อ 10เหรียญ ระวังเขาเป็นคนมีครอบครัวนะ ระวังนะ ให้ระวังนะคะ 10ถ้วย ระวังเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ มองโลกในแง่ดีไว้เนอะ Queen of Wands เหมือนกับว่าจะเจอกันด้วยงานนะคะ งานนำพาหรือการเรียนนำพา น่าจะเป็นงานแหละ การเรียนคงไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นการเรียนให้ระวังว่าเขาจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ 9ดาบ คุณธนูดูเครียดเลยอะ แสดงว่ารู้ว่าเขามีครอบครัว Tower อาจจะมีการจบ อาจจะเป็นการเป็นพลังงานที่สอดคล้องกันเป็นสายโซ่มาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์กับจากคนที่ไม่ชัดเจนนะ คนมีครอบครัวแล้ว สี่ไม้เท้านะคะ หรือคุณธนูนั่นแหละที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็เจอว่าคนของคุณเป็นบริหารเสน่ห์ ก็เลยยอมเป็น single mom single dad ก็มีความเป็นไปได้นะคะ Devil คนที่เจ้าชู้ คนที่บริหารเสน่ห์ คนที่มีโลก 2-3 ใบนะจ๊ะ Queen of Swords คุณโสดเพราะคุณเด็ดขาดบาดใจมาก่อนหน้านี้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวธนูที่โสด คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น โอเค เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องมีนะจ๊ะ Magic ขยายพลังงานแล้วจักรวาลบอก Magic คุณต้องใช้สติปัญญากับคนคนนี้พอสมควรว่า การคำพูดกับการกระทำเขาจะย้อนแย้งกันนะคะ Ten of Arrows คุณคิดเยอะเลยอะนะ 9 ดาบ 10 ดาบนะคะ เพราะว่าคุณเพิ่งบล็อกเพิ่งเทเข้ามา แผลยังใหม่ๆ แผลยังเปิดอยู่ Queen of Staff คุณไม่ยอมงอให้เขาแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของชาวธนูที่โสด ขยายพลังงานให้ชาวธนูที่โสดต่อ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนู Chemistry เขาเหมือนเข้ามาดีเลยแหละ แต่ว่า เขาไม่ได้โสดนะคะ Unrequited Love Unrequited Love เนี่ย อาจจะหมายถึงคนที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ เป็นรักแบบเข้ามาอย่างแบบกระทันหันแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ Worth waiting for จักรวาลบอกให้คุณ move on ไปต่อนะ จากคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ชัดเจน คบซ้อนนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวธนูที่โสดนะคะ ถ้าอยากรู้ด้านมืดว่าเขาอะไรยังไงกับคุณนะ ชาวธนูนะคะที่โสด หรือชาวสองที่ดีลกับชาวธนูอยู่ และยังไม่มี status ไม่มีสถานะ อยากรู้ด้านมืดของเขานะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID ด้านบนนี้นะจ๊ะ ขอบคุณ 8,900 คนที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณ 85,000 Subscribe ในช่อง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้มหลายร้อยรีวิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน EP ที่ผ่านมา แม่ได้จากสำรับนี้แหละ ให้ครูบาอาจารย์ของแม่มดนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ เอาล่ะแม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้กับชาวธนูที่โสดนะคะ คุณอึดอัดกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะติดต่อกลับมานะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาติดต่อกลับมาด้วยเจตนาอะไรหรืออะไรก็ตามแต่ ก็ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นเรามาแฉเขากัน หรือถ้ายังไงก็โทรมาหาแม่มดในไลฟ์ก็ได้นะคะ ในวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่มตรง พร้อมกันทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ ตรุษจีนเราเจอกันนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงแม่มดก็ขอให้ชาวธนูสู้ๆนะ See you วันตรุษจีนบ๊ายบายจ้า